สปอร์ตไล t ์เอนเตอร์เทนเมนต์รายการที่สาดแสงสองคนในวงการบันเทิงดารานักแสดงนักร้องศิลปินคนเบื้องหน้าเบื้องหลังทั่วฟ้าเมืองไทยเราจะสาดแสงให้กับคนในวงการทั้งใหม่และเก่าหรือแม้เพิ่งเข้าสู่วงการไม่นานเพื่อให้ดาวทุกดวงบนฟากฟ้าบันเทิงเมืองไทยต่างฉายแสงสีสันร่วมกันให้วงการบันเทิงไทยสวยสว่า วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเขาถึงที่มาที่ไปแปดคำถามสู่ถนนบันเทิงคนจังหวัดไหนเส้นทางสู่วงการเข้าวงการมาเมื่อไหร่ทำอะไรในวงการบันเทิง มีผลงานอะไรบ้างผลงานใกล้นี้มีอะไรผู้ชายหรือผู้หญิงเขาเป็นใครและเขาคือเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตที่สปอตไลท์ของเราสาดแสงส่องในวันนี้ สามารถติดตามกับผลงานที่ผ่านมาและผลงานใกล้นี้